พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่า การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องยาก ดังนั้นท่านทั้งหลาย การที่เราได้อัตภาพร่างกาย ขันธ์ห้า มาเป็นมนุษย์ ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญมีวาสนา ได้สั่งสมมา ดังนั้นจงใช้อัตภาพสังขารนี้ กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ กระทำสิ่งที่เป็นสาระ สาระของสังขารก็คือการทำความดี เราได้อัตภาพได้ร่างกายเป็นมนุษย์แล้ว จงทำแต่ความดี ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมมากที่สุด ส่วนสาระของทรัพย์สินนั้น ทรัพย์สินที่เราหาได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงนั้น ส่วนหนึ่งเราก็เก็บไว้ใช้จ่าย เก็บไว้บริโภค แต่ส่วนหนึ่งนั้นต้องนำออกมาใช้ นำออกมาบริจาคนำออกมาเสียสละ ถ้าเราเก็บไว้โดยไม่ใช้จ่ายไม่เสียสละเลย ทรัพย์นั้นก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีสาระ เปรียบเสมือนกับน้ำเค็มในมหาสมุทร เราก็ใช้ไม่ได้ ผู้อื่นก็ใช้ไม่ได้ ดังนั้นจงทำทรัพย์ให้มีสาระด้วยการบริจาค ดังนั้นในคติธรรมวันนี้ก็คือสาระประโยชน์2อย่าง สาระของทรัพย์คือการให้ทาน สาระของสังขารคือทำความดี ขอเจริญพร